เล่มไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยให้แบบอะไรกับเราจัง
ให้รักเป็นบทกวีชั่วชีวิต
อ่า
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
จะเป็นรวมเรื่องสั้นหลาย ๆ เรื่องฮะ เรื่องรวมๆมันคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไปเข้าไปในร้านแบบขายของมือสาม
อืม
ในของแต่ละอย่างอ่ะก็จะมีเรื่องเล่าของของสิ่งสิ่งนั้น
อืม
มูดมันจะมีความแบบนวลๆไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบดึงดราม่าจัด แต่ว่าเราอินไปกับความเรียบง่ายของชีวิตในเรื่องราวของทุกสิ่งของที่เล่าครับ
อืม อืม
ซึ่งความเรียบง่ายความมีความสุขหรือแบบความได้รู้สึกกับสิ่งเล็ก ๆ ในชีวิตมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ส่งผลมากับการเลือกอ่านหนังสือหรือการดูหนังของเราด้วยเหมือนกัน
โอเค
ครับ
เออเออเออ
อืม
ความเรียบง่ายอะไรที่เมื่อกี้บอกว่าเออทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องเล็กๆก็มีความสุขได้
อย่างแบบเมื่อไม่กี่เดือนก่อนแบบผมมีเวลาว่างครับ แล้วก็นัดเพื่อนมหาลัยกลับไปถ่ายรูปแบบไปเดินเล่นที่มหาลัยกัน
อ่า อืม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 
เหมือนเหมือนเหมือนแค่แบบเราเห็นแสง มันผ่านรูใบไม้มาแล้วเพื่อนไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วเราก็ถ่ายอ่ะเออแค่นั้นมันเราเราแบบเราฟินแหละเรา
เออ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 
<laughs> คือ complete แล้วสำหรับวันนี้อะไรเงี้ยครับถ้าชีวิตมันสามารถมอบเวลาให้เราสามารถค่อยๆพินิจ แต่ละอย่างที่ มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้อะแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้ว